สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์นะครับ วันนี้ผมมีงานอีกเคสหนึ่งที่อยากเอามาแชร์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ เป็นลักษณะงานที่ของเดิมเขาโป๊หนามาแล้ว เริ่มจากการเปิดปากแผลก่อนเลยนะครับ ขัดส่วนที่เสียหายออกให้หมดครับ
แค่การจากลาเป็นหยังเจ้าจึงมีน้ำตาเข้ามา
เพื่อไม่ให้เกิดรอยกระเทาะของแผล งานนี้ต้องใช้เครื่องขัดเลยนะครับ
บ่เคยเข้าใจเลยว่า
ขัดสีโป๊ออกให้หมดครับผม
คนที่มีน้ำตาเป็นหยังต้องสนแค่คนเบิดฮักก็หูอยู่คือจังตาเป็นทางไปตามเหตุผลเป็นหยังต้องห้องให้ฟูมฟาย
จากนั้นมาลบขอบแผลด้วยกระดาษทรายเบอร์ 80 ครับ ใช้คู่กับเครื่องขัดลมครับผมสังเกตบริเวณนี้นะครับ
แทนที่สิดีใจที่เขาไปที่ได้หัวใจของเขากลับคืนมา
เราต้องขัดให้บางให้ slope กลืนไปกับแผลนะครับ
เพิ่งสิเข้าใจว่าบ่ง่ายการสิลบผู้ใดจากใจสักคนเพิ่งสิเข้าใจสัจธรรม
แล้วขัดเบอร์ 80 บริเวณรอบแผลให้ทั่วๆนะครับ เป่าลมทำความสะอาด
ในเมื่อที่ได้เจอกับโตเจ้าของเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น
หลังจากโป๊ไฟเบอร์เกาะเหล็กไปรอบแรกแล้ว
มากมายปลอบใจว่าอย่าห้องให้น้ำตาเป็นหยังจึงไหลออกมาแต่เขาทิ่มขึ้นมาเข้าใจว่าพยายามสิลืมปานใดแห่งคือฮอด
เราก็มาโป๊เหลือง ในรอบแรกนะครับ รอบแรกเราจะรีดให้บางก่อนนะครับ ให้สีโป๊ลงไปอยู่ในจุดที่เสียหาย
และต่อจากนี้สิอยู่จังใดในเมื่อที่บ่มีเจ้า
ให้ยึดเกาะให้แน่นเลยครับ
คงสิบมีแต่ความเหงาเข้ามากำกลายในชีวิตฉันเพิ่งเข้าใจว่าคนที่มันไม่มีสิทธิ์มันก็เหมือนจักรวาลที่มันมืดมิดไม่มีแสงดาวและต่อจากนี้สิอยู่จังใดบ่ให้คืนฮอดแนวคนมันเคยกอดฝ่าฟันปัญหาทุกเรื่องราว
ลักษณะการโป๊ ที่พื้นเขามีความหนาอยู่แล้วนะครับ เราจะโป๊ถมอย่างเดียวเลยครับผม
เจ็บจนมีน้ำตารักษาบ่หายดอกความเศร้าและต่อจากนี้คงต้องทนอยู่กับความเหงา
เพื่อจะเสริมฐานขึ้นมาให้เท่ากับของเดิมนะครับ ถ้าแผลมีลักษณะใหญ่ ก็ต้องใช้มีดโป๊อันใหญ่
ไปอีกนาน
ลากทีเดียว เพื่อความเรียบเนียนง่ายขึ้นครับ ก็จะโป๊ในลักษณะโป๊กลับไปกลับมานะครับ ถมขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
เพิ่งสิเข้าใจว่าบ่ง่ายการสิลบผู้ใดจากใจสักคนเพิ่งสิเข้าใจสัจธรรมในเมื่อที่ได้เจอกับโตเจ้าของเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นมากมายปลอบใจว่าอย่าห้องให้น้ำตาเป็นหยังจึงไหลออกมาแต่เขาทิ่มขึ้นมาเข้าใจว่าพยายามสิลืมปานใดแห่งคือฮอด และต่อจากนี้สิอยู่จังใดในเมื่อที่บ่มีเจ้า
โป๊ถมเสริมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
คงสิบมีแต่ความเหงาเข้ามากำกลายในชีวิ
ลากขึ้นลากลงลากข้าง แต่ให้เน้นทิ้งสีโป๊ไว้ในบริเวณที่เสียหายก่อนนะครับ
ต ฉันเพิ่งเข้าใจว่าคนที่มันไม่มี
อย่าเพิ่งออกจากตรงนี้นะครับผม
สิทธิ์มันก็เหมือนจักรวาลที่มันมืดมิดไม่ มีแสงดาวและต่อจากนี้สิอยู่จังใดบ่ให้คืนฮอดแนวคนมันเคยกอดฝ่าฟันปัญหาทุกเรื่องราวเจ็บจนมีน้ำตารักษาบ่หายดอกความเศร้าและต่อจากนี้คงต้องทนอยู่กับความเหงา
โป๊ไปเรื่อยๆจนกว่าพื้นที่ตรงนี้จะเสริมเต็มขึ้นมาเท่ากับพื้นผิวงานผิวเดิมนะครับ มีดโป๊อันยาวจะสะดวกต่อการโป๊หน้าใหญ่ๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ ก็กดหัวท้ายโป๊รีดทีเดียวได้เลยครับ
ต่อจากนี้สิอยู่จังใดในเมื่อที่บ่มีเจ้า คงสิมีแต่ความเหงาเข้ามากำปลายในชีวิต ฉันเพิ่งเข้าใจว่าคนที่มันไม่มีสิทธิ์มันก็เหมือนจักรวาลที่มันมืดมิดไม่มีแสงดาวและต่อจากนี้สิอยู่จังใดบ่ให้คืนฮอดแนวคนมันเคยกอดฝ่าฟันปัญหาทุกเรื่องราวเจ็บจนมีน้ำตารักษาบ่หายดอกความเศร้าและต่อจากนี้คงต้องทนอยู่กับความเหงา
ลากด้านข้างเสร็จ ก็มาลากลง โป๊สลับกันแบบนี้ครับผม
ไปอีกนาน
ลากขึ้นลากลงลากซ้ายลากขวาอยู่นี่แหละครับ จนกว่าสีโป๊ตรงนั้นจะหนาพอ พอผิวงานเต็มแล้ว ก็มาโป๊สุดท้ายเผื่อขัด กดให้หน้าเรียบนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เตรียมสู่ขั้นตอนการขัดสีโป๊ต่อไปได้เลยครับ ไกด์โค้ดหรือผงดำ มีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีไกด์โค้ดอยากทาสีดำจริงๆ ก็ใช้สีสเปรย์สีดำพ่นโปรยก่อนก็ได้ครับ ผงดำจะเป็นตัวช่วยให้มองเห็นในจุดที่เสียหายได้ง่ายครับ ขั้นตอนการขัดผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ คุณผู้ชมสังเกตรอยขอบตรงนี้นะครับ แบบนี้ผมได้ขัดเท่ากันแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ ลูบละเอียดด้วยกระดาษทรายเบอร์320ด้วยการขัดน้ำนะครับ ตรงที่เป็นรอยขอบสีโป๊ตรงนั้น ตอนที่เราพ่นสีรองพื้นตรงนี้ต้องเกิดการยุบอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าสีเดิมทำมามันหนาครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดยุบหรืออะไรยังไง เราสามารถจะลูบสีพื้นให้เรียบได้ตอนที่สีพื้นแห้งสนิทครับผม ลูบน้ำกระดาษทรายเบอร์320เก็บขอบเก็บมุมอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่างครับ พักเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ ตำกระถินอ่อนครับผม ใส่กันใหญ่เลย กินเสร็จ น้ำก็ได้แห้งพอดีครับ มาครับ ถึงขั้นตอนติดกระดาษกาวพ่นสีรองพื้นกันแล้วครับ ฉีกกระดาษกาวออกมาติดจากข้างในนะครับ ติดครึ่งหนึ่งให้โผล่ออกมาครับ เพื่อรองรับกระดาษกาวชิ้นต่อไปที่ติดกับหนังสือพิมพ์ครับผม ไปกันเลยครับลุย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  ผมไม่ใช่คนทำงานเร็วนะครับ แต่ที่เร็วเพราะผมสปีดภาพเอาครับ <laughs> เห็นช่างใหญ่ไหมครับ นั่น ติดกระดาษกาวพ่นสีรองพื้น จะเป็นการติดกระดาษกาวแบบกลับด้านนะครับผม เพื่อให้ขอบสีพื้น ตอนที่พ่นออกมาจะได้ไม่เป็นขั้นครับผม จะให้ง่ายต่อการลูบน้ำกระดาษทรายสีพื้นนะครับ ส่วนขอบตรงนี้ต้องมาพับกระดาษกาวเพื่อไปย้ำขอบอีกทีนึงนะครับ เพื่อป้องกันสีพื้นเป็นขั้นครับผม ติดหลบขอบเข้าไปนิดนึงครับ หันกระดาษกาวทางด้านที่เราพับออกมาด้านนอกนะครับ พ่นสีรองพื้นรอบที่1ครับผม กดอัดเปียกเลยนะครับ ไม่ต้องยั้งครับผม ย่นก็ย่นไปนะครับ ยุบก็ยุบไปครับ จะเป็นอะไรให้มันขึ้นมาตรงที่สีรองพื้นนี่นะครับ ถ้าเกิดการย่นการยุบเราสามารถจะแก้ไขได้ในขั้นตอนแรกครับผม ถ้าปล่อยหลุดไปตอนพ่นสีจริงลำบากแน่นอนครับ เสร็จหนึ่งรอบครับ รอสีพื้นเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ลักษณะการสังเกตสีพื้น สีพื้นจะเป็นด้านๆนะครับผม จากนั้นให้เราต่อรอบที่2ได้เลยครับ รอบนี้ก็เป็นอันจบเที่ยวแล้วครับผม จบการพ่นสีรองพื้นครับ ช่วงหางรอยต่อสีพื้น เราจะพ่นสะบัดหัวกาเล็กน้อยนะครับผม เพื่อให้ขอบสีพื้นมีความบางครับ จะง่ายต่อการลูบน้ำกระดาษทรายในขั้นตอนต่อไปนะครับ สังเกตสีพื้นจะเงามากนะครับ เพราะผมตั้งใจจะพ่นอัดให้เปียกเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผมคุณผู้ชม ตรงที่เป็นขอบสีโป๊มีการยุบเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวลูบน้ำกระดาษทรายก็จะหายครับผม คลิปวิดีโอนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีความผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆคุณผู้ชมมีคำติชมอะไร ช่วยคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อให้ผมรับรู้ ผมจะได้ปรับปรุงแก้ไขด้วยนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์แก่คุณผู้ชมที่ชื่นชอบ รักในการซ่อมสีรถยนต์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ